สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Mark ทรี Channel นะครับมาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark ทรี Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ อ่าเป็นคลิปวิดีโอรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันนะครับประจำวันที่ สิบแปด นะครับ สิบแปด ตุลาคมเนาะตลาดเซ็ตวันนี้ก็ เห็นไหมถ้าดูจาก เทรนที่เราตีเส้นไว้นะครับ มโนไว้ว่าเขาต้องเป็นขาขึ้นซึ่ง อันเนี้ย เป็นครั้งแรกนะที่เปิดมาเขียวเนี่ยเพราะว่าแดงติดสัปดาห์ที่แล้วนะครับแดงติดต่อกันมาห้าวันเนาะสัปดาห์นี้ก็เขียวขึ้นมาให้เราได้ชื่นใจนะครับก็มีหุ้นติดสแกนมาก็หลายตัวนะครับสำหรับวันนี้เนาะแต่ว่าก่อนจะไปนะครับก็เราไปดูกันก่อนนะครับว่าสัปดาห์ที่แล้วที่เราทำการบ้านกันไว้ในวันศุกร์นะครับมันมีตัวไหน รุ่งหรือตัวไหนร่วงกันบ้างเนาะอ่าตัวแรกนะครับขออนุญาตไปเร็วๆนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็น เอ ที พี สามสิบ นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือลงมาเนี่ยถึงแนวรับเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ถึง stop loss เนาะแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปนะครับแต่ว่า volume นะครับไม่ค่อยได้เข้ามา support เท่าไหร่เนาะก็ยังเป็นการเก็บของอยู่นั่นแหละครับดังนั้นก็ ถ้าถามว่าทรงยังไปต่อได้ไหมถือว่ายังไปต่อได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะถือว่ารุ่งนะครับ ตัวถัดมาครับจะเป็นตัว บี ที เอส นะครับอ่า บี ที เอส ทรงก็ยังยังดีนะยังถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ลงมา หาแนวรับอย่างที่บอกไว้นะครับแล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเปิดเป็น doji เนาะแต่ว่าก็ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ย doji สองวันติดอย่างเงี้ยครับอันเนี้ย ต้องระวังแล้วนะถ้าเป็นมาร์กเนี่ยมาร์กต้องระวังแล้วว่าเอ๊ะมันจะเป็น มันจะมีแรงขายเข้ามาหรือเปล่านะครับแต่ว่า volume ยัง support อยู่นะ volume ยังดีอยู่นะครับอันเนี้ยก็มีมีสิทธิ์ที่จะขึ้นต่อเนาะ ก็ลองทำการบ้านกันต่อนะครับ ต่อมาครับจะเป็นตัวโคแมนโอ้โหเนี่ยโคแมนเห็นไหมครับถ้าเรา จะถ้าเราเล่นตามที่เราวางแผนไว้นะ เนี่ยลงมาถึงประมาณหก หกจุดหนึ่งห้าเนี่ยเราแบบ รับไว้เนาะแล้วก็ take profit นะครับ และตอนนี้เขาขึ้นไปแล้วเนี่ยขึ้นไปด้วย volume เอ้ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ่า volume volume ไม่เยอะ นะครับลองเปรียบเทียบกันดูนะลองเปรียบเทียบกันดูนะอันเนี้ย volume สามสิบสองล้านแต่ตัวเนี้ย volume แค่สองล้านเท่านั้นนะครับแสดงว่าอันเนี้ย มันยังไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่การเล่นจริงๆนะครับมันอาจจะเป็นรายย่อยเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับบวกกับ มีการทิ้งนะครับ ของค่าสัญญาณบางอย่างเนี่ยอันเนี้ยลองดูนะลองดู นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีของก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยนะครับก็เดี๋ยวขอเลื่อนนะครับขึ้นไป ส่วน stop loss เนี่ยขอให้เป็นตรงนี้เลยครับ ขอเลื่อน stop loss ขึ้นไปนะครับ อ่า แล้วก็แนวรับขยับขึ้นไปนิดนึงนะครับ เป็น หกจุดสองศูนย์ เนาะ แต่แนวต้านยังให้เท่าเดิมนะ หกจุดเก้า นะครับ ถัดมาครับตัว เอสโซ นะครับ เอสโซ ทรงเดียวกับ บี ที เอส เลยเว้ย อ่ะ ทรงเดียวกันไม่ว่ากัน ขยับ stop loss ขึ้นไปเลยครับ ถ้าถ้าเขาขึ้นไปอย่างเงี้ยเราต้องขยับตามนะ อ่า ยังให้เหมือนเดิมครับ แนวรับยังมองว่าเหมือนเดิม ยังเป็น แปดจุดสามศูนย์ เอ้ย สามห้า นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยก็เป็น เก้า เก้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ stop loss อ่า อยู่ที่ แปด แปดจุดสอง นะครับ ต่อมา ไอ อาร์ พี ซี โอ้โห ตัวนี้ก็ไปต่อเว้ย นึกว่ามันจะพักลงมาให้นะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้ ถ้าในมุมมองของมานะ ทำกำไรมาก่อนเถอะครับ นะครับ เพราะว่ามันก็มาได้ไกลแล้วอ่ะ มาได้เกิน เกินที่มันตั้งไว้อ่ะ เพราะว่าที่ตั้งไว้เนี่ย คิดไว้นะ ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่บาทหก ประมาณนี้ไม่เกิน แต่ว่าอันนี้มันขึ้นมาไกลนะครับ แต่ถ้าคนที่ยังมีของอยู่ให้ run trend เลยครับ ไม่ต้องอย่ายังอย่าเพิ่งขายก็ได้ แต่ถ้าคนที่อ่ายังไม่มีของเนี่ยไม่แนะนำให้เล่นนะครับ เพราะว่ารอให้เขาย่อลงมาก่อนเนาะ แล้วค่อยกลับเข้าไปเล่นใหม่นะครับ ยังทันยังทันสำหรับหุ้นตัวนี้ ถัดมา แอล เอช เป็นไงบ้าง โอ้ ขึ้นเว้ย จ่อต้านด้วย ทรงเป็นไงดี volume เข้า อ่ะ ตัวนี้ติดเปลี่ยนจากสีส้ม ขออนุญาตนะ เป็นสีแดงนะครับ ส่วนโคแมนจากสีแดงเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็พวกนี้เหมือนเดิมเนาะ เอสโซ ก็ ก็ยังให้เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ stop loss ยังให้เป็นที่เดิมนะ เอ้ย stop loss ต้องยกสิ อันนี้ขอโทษทีครับ อันนี้ stop loss ขอยกขึ้นนะ เพราะว่าเขาเขามี volume เข้าแล้วนะครับ แล้วก็เจาะแนวต้านด้วย ขอยก stop loss ขึ้นเลย อ่า แนวรับนะครับ แนวรับก็ขอยกแนวรับขึ้นไปด้วยนะครับ แนวรับก็จะเป็น แปดจุดหนึ่งห้า ครับ ส่วน stop loss จะเป็น เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ แนวต้านยังให้เป็นที่เดิมนะครับ แปดจุดห้าศูนย์ เนาะ แอล เอช เนี่ยน่าสนใจนะครับ เอส ที เอ เป็นยังไงบ้าง สร้างโดจิ เอ๊ะ ยังไงวะ วันนี้หุ้นลูกก็ดูขึ้นนะ แต่ทำไมหุ้นแม่ยังนิ่งอยู่ ไม่เป็นไรนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเนาะ ก็ยังไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ดับเบิลยู เอช เอ เป็นไง อ่ะ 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 ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ย ย่อลงมาที่แนวรับแล้วนะ วางแผนเลยนะครับ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้วางแผนเลยนะ stop loss อยู่ใกล้มากด้วยนะครับ ลองวางแผนดูนะครับว่ามันยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อได้นะครับ แล้วก็ volume ขายเนี่ยก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นการเก็บของอยู่เนาะ อ่ะ ถัดมา ดี โอ ดี นะครับ ที่ให้ไว้ โดยรวมยังเป็นขาขึ้นนะครับ สร้าง doji แล้วนะครับ แล้วก็มี มีค่า ไอ เอส ไอ เชิดนะครับ ก็ถือว่าทรงดีเนาะ จะวิ่งไปถึง ไอ ไอ เจ็ดสิบ ไหมเนี่ย บอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับสำหรับตัวนี้ดูมานานและไม่ค่อยถึงสักทีนะครับ แต่ว่า แมค ดี ของเขาเนี่ยยืนเหนือเส้นศูนย์แล้วก็เชิดขึ้นอันเนี้ยทิศทางโอเคนะครับ สามารถลองลองทำการบ้านกันดูได้เนาะสำหรับตัว ดี โอ ดี นะครับ และข่าวเขาก็มีค่อนข้างโอเคนะสำหรับตัวนี้นะครับ ลองลองดู ซี พี โอ ซี พี โอ ไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็มองมุมเดิมเลยนะครับ ก็ยังไม่ติดดาวให้เขานะ ถัดมาจะเป็น Tisco นะครับสำหรับหุ้น Finance โอ้เมื่อวานข่าวลืบลับเลยนะครับ เกี่ยวกับ เงินเนาะที่โดนอุดออกจากบัญชีไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับหลายๆคน แต่สำหรับ Tisco วันนี้ก็ ทรงครับ วิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ นะครับ ถ้าคนที่ เล่น Tisco จะรู้ครับ ว่า เนี่ยเล่นอยู่กรอบเนี้ย ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตามตามแนวรับแนวต้านที่ตั้งไว้เลยนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ ให้ติดดาวไหมตอนนี้ยังไม่ให้นะครับ เพราะว่า ไอ้ตอนนี้ขอออกนะครับ เพราะว่าราคามัน เก้าสิบสาม จริงๆอ่ะต่ำกว่า เก้าสิบ มาเลย จะได้แบบ ซื้อสบายๆนะครับ ต่อถัดมาครับตัว เอ เอฟ อุ้ย เอ เอฟ นี่สวยอ่ะ สวยสำหรับตัว เอ เอฟ นะครับ คือมีการขึ้นแล้วนะ ทะลุขึ้นไปแล้ว แล้วก็ทิ้งกลับลงมานะครับ แต่ว่าไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดแท่งนี้ เนาะแล้วก็ลงมาพักตัวเนี่ยค่อนข้างไม่ลึกด้วยนะครับ อยู่แถวๆโซนบน ก็ทำให้เห็นครับว่า เขาอยากจะไปต่อแหละ ถ้าทรงเนี้ย ทรงเนี้ยคืออยากจะไปต่อนะครับ ก็ เอาไว้ใน favorite เลยนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการบ้านที่เราทำกันไว้วันศุกร์เนาะลองดูใครที่ถืออยู่นะครับ ลองวางแผนต่อทีนี้ อ่าเรามาดูนะครับว่าวันวันที่สิบแปดเนี่ย มันมีหุ้นตัวไหนติดสแกนมาบ้างนะครับสำหรับของ Mark เนาะ ตัวแรก เอ เอฟ อ่า เอ เอฟ บอกไปแล้วนะครับ ก็ รุ่งนะ ถ้าอย่างเงี้ยรุ่ง นะครับ ไปเพราะมันไปต่อเนาะ ไดเมด ว้าว อ่ะไดเมดนะครับก็ สำหรับตัวไดเมดเนี่ยแนวรับมาร์คให้ที่หกสิบแปดสตางค์นะส่วน stop loss คือหกสิบสี่สตางค์นะครับ แล้วก็แนวต้านอยู่ที่แปดสิบเจ็ดสตางค์ถ้าถึงตรงนี้ก็ต้อง take profit ออกไปเนาะ แล้วก็แนวต้านถัดไปก็คือหนึ่งบาทนะครับเป็นจิตวิทยาสำหรับตัวนี้ติดดาวนะครับสีแดง นะครับน่าสนใจสำหรับตัวไดเมด จี ที บี อู้ตัวนี้แทงไส้จังเลยอ่ะ แทงไส้ไม่พอ แทงไส้ไม่พอนะครับ ยังแบบ ยังไม่ยืนจอดแนวต้านด้วย แต่ใกล้มากเลย ถ้าอย่างนี้ ก็ยังเป็น โดยรวมเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะ โดยรวมเนี่ยทรงเนี่ย ขึ้นย่อยเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นภาพรวมใหญ่เป็น sideway คล้ายๆกับทิสโก้ นะครับ อ่ะถ้าคนที่มีของก็ ก็ถ้าถึงแนวต้านก็แนะนำให้ take profit ก่อนนะครับ ถ้าทรงเนี้ยแนะนำให้ take profit ออกไปก่อน นะครับ แต่คนที่ไม่มีของเนี่ย ก็ รอเขาย่อลงมาก่อนครับ รอย่อลงมาก่อนนะครับ มาที่แนวรับเขาอยู่ที่หนึ่งบาทสี่สตางค์นะครับ ส่วน stop loss อยู่ที่เก้าสิบสตางค์เนาะ แนวต้านคือร้อยเอ้ยแนวต้านคือหนึ่งบาทยี่สิบสี่สตางค์นะครับสำหรับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นมาร์คมาเอ่อไม่ไม่ค่อยติดดาวให้ตัวนี้นะ นะครับ ตัวถัดมา ทรงเดียวกันเลยเว้ย N I N D นะครับ I N D หรือ Index ของเรานั่นเองเนาะตัวนี้ นะครับ ตัว Index เนี่ยก็ขึ้นมาเปิด ค่อนข้างแรงนะครับ ทรงสวย มาดูซิว่า เป็นอย่างไรนะครับ ดูซิแนวต้านเก่าเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะ สำหรับตัว Index นะครับ หรือ I I N D นะครับสำหรับตัวนี้ ในมุมมองนะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ ก็ให้ติดดาวไว้ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาอยู่ที่สองบาทสี่ สี่สตางค์เนาะแต่ว่า ถ้าเราจะรับเนี่ยแนะนำนะครับ ต่ำกว่าสองบาทเนี่ยรับได้นะครับ ส่วน stop loss ให้เป็น หนึ่งจุดแปดสอง เนาะ แล้วก็แนวต้านเขาจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ นะครับสำหรับแนวต้านตัวนี้ ก็น่าสนใจนะ เพราะว่า เขา อย่างที่มาร์คเคยบอกนะ ถ้าใครที่ดูคลิปตั้งแต่แรกๆเลยจะเห็นว่ามาร์คชอบหุ้นที่มันเป็นทรงเนี้ยทรงยิ้มยิ้มเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเข้านะ รอย่อครับ ชอบแบบนี้มากกว่านะครับอ่ะลองวางแผนกันดู ตัวถัดมาครับ เอ็น ซี แอล อ่ะ เอ็น ซี แอล เนี่ยสวย ตัวเนี้ยสวย ต้องมีอยู่ใน Favorite นะครับสำหรับตัว เอ็น ซี แอล ถามว่าทำไมต้องมีอยู่ใน Favorite นะครับสำหรับตัว เอ็น ซี แอล เนี่ยเขามีการกลับตัวแล้วนะ เออขึ้นเขากลับตัวมาแล้วเนี่ยทรงแบบกลับตัวชัดเจนนะครับ มีการขึ้นแล้วก็ลงมาย่อเหมือนที่บอกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทะลุแนวต้านขึ้นไปแล้วแบบยืนเลย เชื่อว่าพรุ่งนี้จะมีแรงนะครับ ที่จะเข้าต่อแน่นอนเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือพอขึ้นได้ขนาดนี้ ทรงสวยขนาดนี้มันต้องมีคนสนใจนะครับ ดังนั้นติดดาวครับสำหรับตัวนี้ อ่า และคนที่ไม่มีของทำยังไงนะครับ คนที่ไม่มีของเนี่ย แนวต้านจะอยู่ที่ สามจุดหก เอ้ย คนที่ไม่มีของนะครับ แนวรับจะอยู่ที่ สามจุดหกสี่ นะ ส่วน stop loss ให้ไว้ที่ สามจุดสองหก นะครับ ส่วนแนวต้านก็ขึ้นไปเลยครับ สี่ บาท สี่จุดสองสอง เนาะ ตัวถัดมานะครับ จะเป็นตัว เอส ที ซี นะครับ เอส ที ซี เนี่ย ถ้าในคลื่นย่อยน่าสนใจนะครับ ถ้าในคลื่นย่อยเนาะ น่าสนใจ อ่ะ แต่ราคาเนี่ย บอกก่อนนะว่าหุ้นต่ำบาทเนี่ย เวลาซื้อขายนะ อันนี้เท่าที่แบบเล่นมานะครับ หุ้นต่ำบาทเวลาซื้อขายนะ ถ้าถึงหนึ่งบาทเมื่อไหร่ทิ้งครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แทนที่จะไปยืนที่หนึ่งบาทนะ เพื่อลุ้นที่จะไปต่อ อันนี้ไม่อะมายืนอยู่จุดเก้าสิบแปดสตางค์เนี่ยทำให้เห็นว่า เอ้ย อาจจะไม่อยากไปต่อ ไม่รู้สิ ทรงแบบนี้อาจจะไม่อยากไปต่อ แต่ว่าเราก็ไม่เป็นไรครับ เพราะเราเล่นเป็นแบบนี้อยู่แล้วอะเราเล่นแบบหุ้นที่มันทรงสวยอยู่แล้วอะดังนั้นนี่ครับ stop loss เอ้ย แนวรับนะครับ ให้เป็นที่ เก้าสิบห้า สตางค์เนาะ ใกล้ แล้วก็ stop loss เป็น ถ้าหลุดศูนย์ อ่า เก้าสิบ สตางค์เนี่ย แนะนำให้ stop loss ออกไปเลยนะครับ อันเนี้ย ไม่งั้นยาวนะครับ ส่วนแนวต้านมาร์คให้ยังไงก็ให้บาทหนึ่งก่อนนะครับ แต่ถ้าหลุดบาทหนึ่งไปเนี่ย ไปเจอกันแน่นอนครับ ตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยต้านเนี้ยหนึ่งบาทเก้าเนี่ย เจอกันแน่นอน ตัวนี้ถือว่าถ้าถ้าขึ้นไปเหนือบาทหนึ่งนี่ไปแรงแน่นอนครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ให้นะครับ ไม่ให้ติดดาวเท่าไหร่เนาะ ต่อไปจะเป็นตัวไทยมุ้ยนะครับ หรือว่า ที เอส เอ็ม ยู ไอ นะครับ สำหรับตัวนี้วันนี้เปิดมาแรงสวย ทรงดี volume ไม่ peak เท่าไหร่ แต่ว่าก็เข้ามาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ย favorite เลยนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเนาะ แม็กดียืนเหนือศูนย์แล้วนะครับ อ่าสำหรับตัวไทยมุ้ยนะครับ ก็ให้ติดดาวไว้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ก็คนที่ไม่มีของนะครับ แนะนำแนวรับเลยที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ส่วน stop loss mark ให้ตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นแท่งใหญ่อะอยากอยากให้อยากให้เพราะว่าเอาแนวนี้เลยครับ หนึ่งจุดสามสี่ นะครับ ส่วนแนวต้านนะครับจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม เนาะ ตรงนี้ถ้าถ้าเขาทะลุ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ไปได้เนี่ย บอกได้เลยว่าไปเจอกันอีกทีนู่นเลยครับ เกือบ สอง บาทนะครับสำหรับตัวนี้ลองดูลองดูน่าสนใจนะ น่าสนใจสำหรับตัวไทยมุ้ยนะครับ ต่อมาตัว ที เอ็ม ที เอ็ม เครื่องมือการแพทย์วันนี้เป็นอะไรที่วิ่งกันสนุกสนานกันจริงเชียว อ่ะสำหรับตัว ที เอ็ม นะครับ ก็เป็นหุ้นที่ ถือว่าได้อานิสงส์แล้วกันกับชุดเครื่องตรวจ เอ ที เค เนาะที่ที่เขา บอกว่าจะมาจัดจำหน่ายในราคาที่แบบถูกมากเลย สี่สิบ บาทนะครับ มันก็เลยได้อานิสงส์เข้ามาเนาะ ดังนั้น หุ้นตัวนี้ มันมี volume เข้ามาแล้วแหละ peak ด้วยจุดพลุเรียกแขกนะครับ ถ้าในมุมมองในวันพรุ่งนี้ ถ้าเขาเปิดกระโดดนะเปิดขึ้นไปเลยเนี่ยก็ไปเจอกันเลยที่ สามจุดแปดสี่ นะครับเป็นเป็นแนวต้านเก่าของเขาเนี่ยที่เขา สร้าง gap ตรงนี้ไว้ นะครับแต่ในมุมมองของมาร์กนะเพราะว่ามาร์กเล่นตัวเนี้ยมาบ่อยมากสำหรับตัว ที เอ็ม แล้วก็ take profit เขามาค่อนข้างเยอะ นะครับถ้าเขาขึ้นไปไม่ถึงสาม ประมาณ สามจุดเจ็ด กว่าๆเนี่ยถ้าไปยังไม่ได้เนี่ยเขาจะทิ้งกลับลงมาเลยครับดังนั้น ให้มองสองกรอบนะให้มองกรอบใหญ่กรอบเนี้ย นะครับ ก็คือเขาขึ้นมาแล้ว นะครับเรารอย่อก่อนดีกว่า เนาะรอย่อมาที่ประมาณนี้ อ่ารอย่อนะครับประมาณ สามจุดสี่ เนี่ย สามจุดสี่ เป็นแนวอันนี้มาให้แนวรับนะ สามจุดสี่ ส่วน stop loss นะครับก็จะเป็น ตรงนี้เลยครับ อ่า สามจุดหนึ่งหก นะครับสำหรับ stop loss ตัว ที เอ็ม เนาะ สามจุดหนึ่งหก อ่าส่วนส่วนแนวต้านนะครับให้ไปเลย สามจุดแปด สามจุดแปดสี่ เนาะเป็นแนวต้านเก่าแล้วก็ถัดไปก็คือขึ้นไป สี่จุดห้า เลย แต่สำหรับตัวนี้แนะนำว่าเข้าเร็วออกเร็วนะ เข้าเร็วออกเร็วนะครับสำหรับตัว ที เอ็ม อันเนี้ยติดดาวไว้เพราะว่า เป็นตัวที่เล่นบ่อยอยู่แล้วนะครับในตัวนี้ ที เอ็ม ต่อตัวถัดมา ตัว บี เอ เอ็ม ตัว แบม นะครับ อ่าตัว แบม หรือว่าถ้าที่เรารู้จักก็คือ หุ้นขนส่งของเรานั่นแหละนะครับ เฮ้ยทรงแบมเนี่ย ทรงมาค่อนข้างดีนะครับมีการ ขึ้นพักแล้วก็ จ่อแล้ว แต่แบมก็ อ่าอย่างที่บอกครับว่าเขามีหนี้สาธารณะค่อนข้างเยอะ มันทำให้ มันทำให้แบบหุ้นมันไปไม่ไม่ค่อยแรงนะครับอันนี้อันนี้พูดไว้ก่อนหุ้นไปไม่ค่อยแรงแล้วก็ ถ้าทิ้งอ่ะทิ้งแรงเลยนะสำหรับหุ้นตัวนี้ ถ้าคนที่ไม่ไม่เข้าไม่รู้จักอ่ะไม่ค่อยแนะนำแต่ว่า ถ้าทรงกราฟแบบนี้นะอันเนี้ยแนะนำนะครับ หนึ่งคือ super trend ของเขายืนได้แล้ว อ่า อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้น แมค ดี เข้า มาถึงจุดแนวตัดเหนือศูนย์บาท ทรงทุกอย่างมันมันมันมา เนาะ ดังนั้น ถ้าคนที่มีของแล้วก็ ยินดีด้วยครับแต่ถ้าคนที่ยังไม่มีของนะ ตรงเนี้ยแนะนำว่าให้รอเขาลงมาสักสิบแปดบาทหก แต่เชื่อว่าไม่ลง ทรงเนี้ย ทรงเนี้ยเชื่อว่าไม่ลงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปแน่นะครับ แล้วก็แนวต้านเจอกันเลยครับ สิบเก้าจุดเก้า นะครับสำหรับแนวต้านตัวแบม ถัดมาเจมาร์ท ว้าวเจมาร์ทนี่ก็ กลับตัวนะ ทรงเนี้ย แต่ว่ากลับตัวแบบไม่ยังไม่ชัดนะครับกลับตัวอยู่ในกรอบแล้วกัน สำหรับตัวเจมาร์ท กรอบเขาก็ไม่ลึกนะ กรอบ กรอบค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะครับสำหรับตัว เจ Mart เนาะ ก็ แนวรับอยู่ตรงนี้ครับ สี่สิบจุดห้า นะครับ ส่วนแนวต้านให้ไว้ สี่สิบสี่ บาทครับ ส่วน stop loss สามสิบเจ็ดจุดห้า ถ้าผิดแผนแนะนำให้คัดนะครับ เพราะว่ามันจะลงไปยาวเลยเนาะ เจอกันอีกทีคือ สามสิบ บาท สำหรับตัว เจ Mart อันนี้ไม่ติดดาว แต่เอ้ยลืมติดดาวแบมนะครับ แอล เอช แอล เอช อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ทรงมันอยู่มันอยู่เวนี่แหละ แล้วเขาก็ทำ double top แล้วนะ ไม่ไม่ใช่ double top ดิ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ชนมาเจ็ดรอบไม่ผ่าน รอแนวรับเลยครับ เนาะ น่าสนใจสำหรับ แอล เอช ต่อไป โอลิ เมื่อกี้ Land and House ไปแล้ว ทีนี้ก็มาดู The Origin ทรงเดียวกันเลย นะครับ The Origin เนี่ย แต่ Origin เนี่ยสวยกว่านะครับสำหรับ The Origin เพราะว่า Origin เนี่ยเขาชนมาแค่สามวันเอง นะครับ ก็ ถามว่าถ้าเราถ้าเราไม่มีของทำยังไง นะครับสำหรับตัวนี้รอย่อครับ รอย่อ ลงมาที่ตรงนี้ เดี๋ยวดู volume ให้นะครับ อ่ะจริงด้วย volume เนี่ย เนี่ย volume เนี่ยมา peak ที่ สิบจุดสี่ นะ แต่เชื่อว่าเวลาเวลามันมี volume ที่ สิบจุดสี่ อ่ะเราอย่าไปเราอย่าไปซื้อที่ สิบจุดสี่ นะ เพราะว่า ตรงนั้นน่ะคนเยอะนะครับ เราจะไม่ match สักทีนะครับ เราก็ขยับขึ้นมาครับ สิบจุดเจ็ด นะครับสำหรับตัวนี้แต่ว่าข้อเสียของโอลิมันมีนิดนึง คือแนวต้านเขาอ่ะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ดจุดสี่ อ่ะแนวต้านมันใกล้มากเลย นะครับ ก็ลองดูเนาะสำหรับตัวนี้ แต่ว่าเป้าของเขาอ่ะในอนาคตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง บาทนะครับสำหรับตัวนี้ เนาะอ่ะลองไปวางแผนกันดูนะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมรับชมนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับมันเป็นแค่การวิเคราะห์เนาะว่ามันมีแนวรับแนวต้าน แล้วก็รูปแบบของเขาเป็นแบบไหนเนาะในทรงกราฟนะครับ ก็ไม่ได้เป็นการชี้นำในการซื้อขายแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเอาไปทำการบ้านกันต่อ นะครับ แล้วก็มาร์เนี่ยจะคัดหุ้นมาอาจจะ บางคนอาจจะเอ้ย มัน มันขึ้นไปแล้วอ่ะ พี่ทำยังไงเชื่อเถอะครับว่า มันมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะเพราะว่าการที่เล่นหุ้นนะครับ เมื่อมีผู้ชนะมันก็ต้องมีผู้แพ้ ดังนั้นเราต้องรู้เป็นคนที่ รู้เขารู้เรา ต้องรู้จักวางแผนนะครับ แล้วมาก็จะทำการบ้านมาให้ทุกคนแบบนี้ทุกๆวัน นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องมาร์คด้วย นะครับ เพื่อที่จะผลิตคอนเทนต์และก็คลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ในทุกๆวันให้กับทุกคน นะครับสำหรับรายการรุ่งหรือร่วงหุ้นรายวันวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ